สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่มกันค่ะ กล่องนี้จะเป็นน้อง nommi V สอง นะคะ ปอยชอบเขานี้มากเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าน้องเป็นกระต่ายทุกตัวเลยนะคะสำหรับพิกัดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาดูข้างกล่องก่อนเลยค่ะ สำหรับคราวนี้จะมีทั้งหมด หก สีกับอีกหนึ่ง secret นะคะ มีสีเขียว สีฟ้า สีน้ำตาลอ่อน สีเหลือง สีชมพูเข้ม แล้วก็ชมพูอ่อนค่ะ ที่ปอยอยากได้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะลุ้นกันค่ะว่าปอยจะได้เป็นน้องตัวไหน นี่ค่ะ ตัวซองจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับน้องที่ปอยได้มาจะเป็นน้องสีฟ้าค่ะ สีฟ้าก็สวยน่ารักดีนะคะ อันนี้จะเป็นฟ้าแบบพาสเทลค่ะ แล้วก็หูน้องเป็นสีม่วงนะคะ หูเป็นสีม่วงแล้วก็ด้านในของหูเป็นสีชมพูค่ะ ดูเข้ากันทั้งตัวเลยนะคะ เป็นสีพาสเทลหวานๆค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ prop อื่นๆในกล่องกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องสีฟ้านะคะ prop อื่นๆในถุงก็จะมีเป็นดอกไม้สำหรับติดหัวค่ะ แล้วก็ ห่วงสำหรับคล้องนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้จะเป็นแบบนี้ เป็นดอกไม้สีม่วง แล้วก็มีสายสำหรับผูกตรงคางนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูที่หน้าของน้อง nommi กันก่อนนะคะ น้องตัวสีฟ้าเนี่ยผมก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ ส่วนตาน้องอันนี้สามารถเปลี่ยนตาได้นะคะ หมุนแบบนี้ค่ะ จะมีตาหลายแบบ น่าจะมีสามแบบนะคะ มีตาสีเรียบๆธรรมดาแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตาสีฟ้า ส่วนอันนี้เป็นตาสีออกเทาน้ำตาลค่ะ น่ารักทุกแบบเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองติดดอกไม้ดูค่ะ น่าจะผูกลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คิดว่าน่าจะผูกไว้ประมาณนี้ ดูน่ารักดีเลยนะคะ แล้วก็น้องจะมีสายสำหรับห้อยด้วยค่ะ สายห้อยอันนี้ก็ใช้ห่วงสีทองอันนี้คล้องลงไปนะคะ คล้องลงไปแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆนะคะสำหรับน้อง nommi V สอง เป็นกระต่ายทุกตัวเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปจะลองเปลี่ยนหน้าน้องกับ Baby Three ดูนะคะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนหน้าน้อง nommi กับ Baby Three แบบละเอียดเนี่ยปอยเคยสอนทำไปแล้วในคลิปตัว nommi น้องหมีอันนี้นะคะ ในคลิปนี้ปอยจะทำให้ดูแบบเร็วๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นแรกให้แกะหน้าน้อง nommi ออกมาก่อนโดยใช้ช้อนสั้นนะคะ นี่ค่ะ หลังจากแกะหน้าน้องเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ใช้เข็มเลาะเนี่ยเลาะแนวเย็บตรงกลางของตัวหน้าน้อง nommi ออกมาค่ะ นี่ค่ะ ใช้เข็มเลาะแบบนี้ เลาะกึ่งกลางหน้าน้อง nommi ออกมานะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆเลาะไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เอาตัวฐานหน้าของน้อง nommi ออกมานะคะ นี่ค่ะ ตัวฐานหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เอาฐานหน้าของน้อง Baby Three ใส่เข้าไปแทนค่ะ วิธีเอาฐานหน้าของน้อง Baby Three ออกมาเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ก็คือเลาะบริเวณกึ่งกลางของหน้าน้อง Baby Three ออกนะคะ อันนี้ปอยมีฐานหน้าเยอะค่ะ จากการ custom น้องๆ Baby Three นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ใส่ฐานหน้าของ Baby Three เข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากใส่ฐานหน้าเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วก็ให้ขยับให้ตัวฐานเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ จากนั้นก็ให้ใช้เข็มกับด้ายเย็บปิดบริเวณแนวตรงกลางอันนี้ค่ะ ใช้เป็นเข็มกับด้ายธรรมดาแบบนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนการเย็บปิดเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเย็บแน่นมากก็ได้นะคะ เผื่อในอนาคตเราอยากจะเปลี่ยนกลับจะได้ล้อออกมาได้ง่ายค่ะ เท่านี้ก็เย็บปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะเอาหน้าของน้อง Baby Three มาใส่ให้ดูค่ะ ปอยจะใช้เป็นหน้าสีฟ้าอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถใส่หน้าของน้อง Baby Three เข้าไปได้แล้วนะคะ ดูน่ารักดีเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองแต่งตัวให้น้องดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปอยจะใช้เป็นชุดของน้อง Baby Three V สาม อันนี้นะคะ ลองใส่ดูว่าจะใส่ได้พอดีไหมค่ะ นี่ค่ะ น้องก็สามารถใส่ชุดกระโปรงของ Baby Three V สาม ได้พอดีนะคะ ดูเข้ากันน่ารักมากๆด้วยค่ะ ทีนี้สุดท้ายเดี๋ยวปอยจะติดตัวดอกไม้อันนี้ลงไปบนหัวน้องนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เป็นน้องกระต่ายสีฟ้าหน้าเป็น Baby Three นะคะ น่ารักหวานๆมากเลยค่ะ ติดดอกไม้บนหัวแล้วก็ยิ่งดูน่ารักขึ้นอีกนะคะ ปอยชอบหูของน้องมากเลยค่ะ เป็นกระต่ายหูตกนุ่มนิ่มนะคะ ตัวนี้น่ารักถูกใจเลยค่ะ ยิ่งเปลี่ยนเป็นหน้า Baby Three ก็ยิ่งน่ารักนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ